โหมืดมากเลยนะพี่เฟียสเคยเข้ามายังตอนกลางคืนน่ะ นี่อะไรอ่ะ ใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่าโอ้พี่เฟียสได้อะไรมาอุ้ยได้ไดโนเสาร์มีปีกมาด้วยใครก็ได้ให้ยืมไฟฉายได้ไหมอ่ะ ไฟฉายอันจิ๋วอะเหรอ เดี๋ยวใช้ดูนะน่าจะใช้ได้เพราะว่าไฟฉายเนี่ยมันเป็นไฟฉายวิเศษ เดี๋ยวเข้าไปดูสิ
ไปด้วยพี่โฟ
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เด็กๆอะไรพี่โฟก
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสพี่เฟียสอันนี้ใช่พี่เฟียสหรือเปล่า อ๋อนี่ไงส่องไฟหาพี่เฟียสอยู่ <laughs> แล้วพี่พอสอยู่ไหนนะ วินี่ไงพี่พอสโอ้โห
พ่อขี่รถจักรยานสีแดงด้วย
อ๋อขี่รถจักรยานสีแดงมองเห็นชัดเลย ของเฟียสเป็นสีอะไรจักรยานน่ะ สีเหลืองเหรอ เออนี่มาม่ามีไฟฉายด้วยนะ
รถพ่อแรงด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ว้าวดีจังเลยเอ๊ะนั่นใครมาน่ะ อุ้ยใครปั่นจักรยานมา พี่โฟกนี่เองนึกว่าใครนะนี่ส่องไฟก่อนโอ้พี่โฟกใส่ชุดสีเขียวด้วยครับ
ใส่ชุดสีฟ้า
ใช่พี่พอใส่ชุดสีฟ้าเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมคู่เนี้ย
ใส่ เล่น
<laughs> เด็กๆเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกันนะแล้วเราก็ต้องใช้ไฟฉายนะครับเพื่อที่จะไปตามหาไดโนเสาร์ อันนี้ของพี่พอสสีส้มนะ เอาแล้วของพี่โฟกอ่ะ อุ้ยพี่โฟกมาม่าลืมพกมา ทำยังไงดีอะครับ เอ๊ะเดี๋ยวหาก่อนมีไหมนะ นี่ไงของพี่โฟกเป็นไฟฉายจิ๋วนะครับแต่ไฟฉายอันเนี้ยมันพิเศษกว่าไฟฉายอันอื่นด้วยนะมันสามารถรวมพลังไดโนเสาร์ได้ด้วยนะ เอ้ยลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปใช้ดู อ้าวแก๊งจักรยานพร้อมไปหรือยัง มาเด็กๆขับจักรยานตามมาเลยนะครับ ไปไป ค่อยๆขับตามมานะ ระวังทางด้วยนะระวังทางหลุมนะ นี่อะไรอ่ะ ใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่า เฮ้ยไหนเฟียสขอดูหน่อย อุ้ย อะไร อันนี้ไดโนเสาร์อะไรเนี่ยโอ้ไดโนเสาร์เรืองแสง ไหนพี่โฟลองใช้ไฟส่องดูดิ เอ้ยมันเรืองแสงได้จริงๆด้วยมันเป็นแสงสีเขียวด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเก็บไดโนเสาร์ตัวนี้ไว้ดีกว่านะเราไปตามหากันอีกเร็ว นี่ไงนี่ไงพี่เฟียสมาม่าเจออีกตัวหนึ่งแล้วนี่ไง โอ้โหมันพรางตัวกับใบไม้ด้วยนะเนี่ยโอ้เรื่องเกือบมองไม่เห็นเลยอะ ตอนนี้พวกเราเจอไดโนเสาร์2ตัวแล้วนะครับมาม่าว่าแถวเนี้ยมันน่าจะมีอีกเยอะเลยนะไปพี่เฟียสเราขับไปดูฝั่งนั้นกันนะ เด็กๆเขาบอกว่าประตูตรงนั้นน่ะมันมีไดโนเสาร์เพียบเลยนะ
มาม่าเราลองเข้าไปดูไหม
พี่โฟกกล้าไปคนเดียวปะล่ะ
พาไป
เอาพี่โฟกพาน้องสองคนไปหน่อยได้เปล่า
ได้ครับไปนะ เข้าไปแล้วครับ
เอาแล้วไฟฉายทุกคนพร้อมนะ
ไม่พร้อม
ทำไม
ที่พกไฟฉายไม่ได้เรื่องเลยอะ
เอาพี่โฟกแต่ไฟฉายของพี่โฟกอ่ะมันวิเศษกับคนอื่นเลยนะ อุ้ย
เข้าไปเลยเฟียส
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
กลัว
โหมืดมากเลยนะพี่เฟียสเคยเข้ามายังตอนกลางคืนน่ะ อุ้ย เราจะเจอตัวอะไรเนี่ยพี่เฟียสกล้าเดินไปคนเดียวก่อนเป้า ใครก็ได้ให้ยืมไฟฉายได้ไหมอ่ะ ไฟฉายอันจิ๋วอะเหรอ เดี๋ยวใช้ดูนะน่าจะใช้ได้
มามาไปด้วย
เพราะว่าไฟฉายเนี่ยมันเป็นไฟฉายวิเศษ เดี๋ยวเข้าไปดูสิ
มาไปด้วยพี่โฟ
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เด็กๆอะไรพี่โฟกระวังระวังไม่แกล้งน้องสิอะไรเนี่ย
เราได้ยินเสียง
มาม่าเห็นไดโนเสาร์แล้วนี่ไง นี่โอ้มันอยู่ตรงพื้นนะครับพี่พอสเอาใส่ไว้ในตะกร้าเลยนะเดี๋ยวเรามารวมไดโนเสาร์กันนะอู้พี่เฟียสได้อะไรมาอุ้ยได้ไดโนเสาร์มีปีกมาด้วยเย้
นี่มาม่าพี่พกได้ แบบนี้มา
อ๋อนี่จะอะไรเนี่ยไดโนเสาร์อะไรเนี่ยทีเร็กซ์หรือเปล่า
ใช่ครับแรปเตอร์
เอาใส่ตะกร้าไว้นะมีหลายตัวเลย
มา อันนี้ ไม่เลย
พี่พอสเห็นอีกแล้วเหรอไดโนเสาร์ ไหนนะ ไหนอะ
อันนั้นมันก๊อกน้ำ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนั้นตรงนั้น นี่ไงโหมันพรางตัวเห็นไหม
ไหน
นี่ไงไดโนเสาร์สีเหลือง
ขนาดเรื่องแสง
ใช่ใช่เห็นไหม
เลเซ่ด้วย
ใช่มันเป็นแสงเลเซอร์เหรอมันเรื่องแสงไม่ใช่แสงเลเซอร์ เดี๋ยวดูดิดูดิหมดยัง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจออีกตัวหนึ่งแล้ว
แรปเตอร์
โหตัวนี้ raptor อยู่ใกล้ๆทางออกประตูเลยนะพวกเราอะมองไม่เห็นเลยอะ มาม่าว่ามันน่าจะครบหมดแล้วนะคะเด็ก
ตัวอยู่ตรงนี้
ๆไหนมีเหรอพี่เฟียส
นี่ตรงนี้
ไหน ไม่เห็นมีเลยพี่เฟียสอย่ามาออมมาม่าดิ อะไรอะ ไม่รู้ตัวอะไรอะป้าเด็กๆไปดีกว่าทางนี้มันเปี่ยวและอันตรายมากพวกเราจะต้องรีบกลับบ้านกันนะครับ
อยากสู้อันนี้
เอาลืมพี่พอสเอาใส่ตะกร้าก่อนนะครับไดโนเสาร์อะ มาพี่พอสปั่นจักรยานไปต่อกันเลยนะเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันแล้วนะครับเด็กๆตอนนี้เวลามันก็มืดแล้วนะครับไปเลย เป็นไงพี่โฟกตอนนี้พวกเรากลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับเฮ้ดีใจเปล่า
ดีใจ
อุ้ยแล้วตัวอะไรอยู่ใต้โซฟาแล้วอะ
ไหน
เอาใครอะ
ใครอ่ะ
ใครไปแอบซ่อนอยู่ตรงนั้นนะ
หัวหอม
ฮะ ใครอะ
หัวหอม
หัวหอมเหรอสงสัยหัวหอมเขาเขินกล้องนะครับมาเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูไดโนเสาร์เราว่าเราได้กันกี่ตัวเทเลยไหม
ตัวสองตัวสองตัว
เทเลยเทเลย
เจ๊ก็ไปแล้ว
ว้าวเยอะเลย
3 4
5
5 6 7 8 9 10
วันนี้ค่ะแตก
11 12
รีโค
นับได้10
มาเดี๋ยวเราจะมารวมพลังกันนะเอ๊ะแล้วไฟฉายวิเศษของเราอะอยู่ไหนแล้ว
เอา
เอาหายไปไหนแล้วเนี่ยนี่ไงพี่โฟกไฟฉายวิเศษนี่เราดูดิมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านี่มีไฟด้วยพี่โฟกใช้ไฟฉายอันเนี้ยส่องรวมพลังไดโนเสาร์กองเนี้ยให้มันกลายเป็นของวิเศษเลยนะ
ได้ครับ
พี่โฟกอธิษฐานก่อนว่าอยากได้อะไร
อยากได้ขนมไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เฮ้ยมีจริงเหรอขนมไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
มีจริงๆ
อ๋องั้นก็ลองดูแล้วกันนะว่าไฟฉายนี่มันวิเศษจริงๆหรือเปล่า เอาพร้อมเลย โอ้โหพี่โฟกมันกลายเป็นขนมไดโนเสาร์จริงๆด้วย ว้าวโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> ไหนดูดิอุ้ยมันถุงใหญ่มากเลยนะถุงตัวเท่าพี่พอสเลยนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเท่าเอวพี่พอสเลย
แกะมันเท่า
ไหนเท่าขาพี่โฟกใช่เปล่า โหถุงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ เด็กๆเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงนะมาม่าก็ไม่เคยเปิดถุงใหญ่ขนาดนี้เลยนะขนมไดโนเสาร์อะ
เคยเปิดแต่เล็กๆ
มาพี่โฟกเปิดกันเลยโอ้โหตื่นเต้นจังเลยครับ ระวังตัดนิ้วตัวเองระวัง
อะไรอ่ะ
โอ้ มันเป็นยังไงอะ
มันมามีสับอะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นขนมถุงๆข้างในอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
สับอะไรโอ้ยมีหกอันเลยอ่ะ
ว้าว มีหลายถุงเลย
อยากชนะ
ไหนมีกี่ถุงอะทั้งหมด6ถุงใช่ไหมพี่โฟก
นะครับ
โอ้โหเดี๋ยวเรากินวันละถุงไหม
ใช่
เอา
โอเคเอาเปิดกินกันเลยพี่โฟกกินแล้ว
มาเขาอยากกิน
นี่ไงกินของพี่โฟกไง เอาแบ่งกันกินนะ นี่พวกเรากินได้6วันเลยใช่ไหม
เอ้ย พอดเป็นสีเล็ก
โอ้นี่ชิ้นเล็กเลยเหรอ
เราเล็ก
ว้าวอยากมาอยากกินบ้างขอกินหน่อย
เจ๊ได้ตัวอะไร
พี่เฟรนได้ตัวอะไรอ่ะโอ้นี่มันคือไดโนเสาร์อะไรเนี่ย ไดโนเสาร์กินได้
ลงได้แรปเตอร์
มาอะไรอ่ะ
แรปเตอร์เหรออร่อยไหม
ว่าเก็บแรปเตอร์เยอะ
มาดูลำเด็ก
พี่ฟอสไดโนเสาร์มันฉีกเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ เอ้ยนี่น่าจะเป็นตัวไดโนเสาร์คอยาวใช่ไหมพี่เฟียส
มานี่ใครอ่ะเขาอยากกินขนมเหรอ
เอาอะไรอะครับ
คนเนี้ย
ไหนเอ้าพี่หัวหอมพี่หัวหอมก็อยากจะกินขนมด้วยนะแต่พี่หัวหอมยังกินไม่ได้นะพี่หอมต้องกินอาหารหมาเท่านั้นนะคะขนมของน้องหมาเท่านั้นนะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้พวกเราพี่โฟล์คและน้องแฝดขอลาไปกินขนมก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
แต่